ยี่สิบแปด มีนาคมนี้แล้วนะครับเมืองจันทร์อยู่ในมือคุณแล้วเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีและสมาชิกสภาเทศบาล ไม่ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับทุกทีมเนี่ยต่างก็เสนอตัวเข้ามาเพื่อรับใช้คนจันทร์ผมก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาห้าข้อโดยแต่ละข้อนะครับจะให้ผู้ที่เข้าชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีเนี่ย ตอบได้ไม่เกินข้อละสองนาทีข้อมูลนี้นะครับเผื่อให้คุณได้ใช้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเลือกว่าจะให้ใครในสี่คนนี้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีและจะให้ทีมไหนครับเป็นสมาชิกสภาเทศบาล คำถามข้อแรกครับ
ครับสวัสดีครับผมนายชยากรรักสุนทรธรรม ครับว่าที่ผู้สมัคร นายกเทศมนตรีเบอร์หนึ่งและก็สมาชิกเบอร์หนึ่งถึงหก ครับก็เที่ยวนี้ผมลงในตำแหน่ง นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอยากให้ประชาชนมองและคิดว่าคนอย่างผมเนี่ยพอมีโอกาสที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้ไหมครับ
ศักยภาพของทีม
ก็ทีมเรารักจันเนี่ยเราทำงานมาโดยตลอด ไม่ใช่เพิ่งทำงานเราทำงานมาเป็นสิบปี สิบกว่าปีด้วยซ้ำไปตั้งแต่ผมเล่นการเมืองมาเนี่ยผมก็ทำงานมาโดยตลอดเลยไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่ง สิ่งใดที่ประชาชนเดือดร้อนผมก็ ถ้าผมช่วยเหลือได้ผมพร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดเวลาครับ
สวัสดีครับผมพันเอกสุเทพบุญค้ำ หัวหน้าทีมพลังจันทร์นะครับผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีหมายเลขสองและสมาชิกหมายเลขเจ็ดถึงสิบสอง ทีมพลังจันทร์ของเราเป็นทีมน้องใหม่ในทั้งสี่ทีมนะครับ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของ ทีมผู้บริหารและสมาชิก เพื่อมีจุดประสงค์เข้ามาเพื่อที่จะ พัฒนาเมืองจันทบุรีของเรานะครับให้มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นเราได้รวบรวม ผู้บริหารและสมาชิกนะครับเข้ามาโดยเฉพาะทีมบริหารของเราประกอบไปด้วยคนที่มีความรู้ความสามารถและมีความสำเร็จในธุรกิจส่วนตัวนะครับและมีความคาดหวังมีความมุ่งหวังมีอุดมการณ์เดียวกันในการที่จะเข้ามาเข้ามาพัฒนาเมืองจันทร์ของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับอย่างเช่น พินิจนะครับซึ่งเคยรักษาการในตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีก็มาดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับพี่ต่อซึ่งทำงานเกี่ยวกับหอการค้าการท่องเที่ยว ก็ให้ดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็หมอตีซึ่งมีความรู้ความสามารถในเรื่องสาธารณสุขนะครับก็ให้ดูแลเกี่ยวกับสาธารณสุขการศึกษาและการกีฬาเพราะฉะนั้น ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าทีมพลังจันทร์ของเราสามารถที่จะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆที่วางไว้ให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายครับ
ผมกิตพรโชติสุวรรณ หรือสจบัส ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีเบอร์สามปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี เกิดและเติบโตที่จันทบุรีครับ ด้านการศึกษา ปริญญาตรีจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน หรือ เค ยู ห้าสิบแปด ด้านสังคม ผมเคยเป็นประธานคณะกรรมการสี่ศาลเจ้า เมื่อปี สี่ห้า ถึงปี สี่เก้า เคยเป็นรองประธานบ้วนเฮงเจตัววัดเขตตาบุญญาราม สองสมัย เคยเป็นกตตลจังหวัดจันทบุรี เป็นอุปนายกสมาคมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี เป็นประธานกองปราบอาสารุ่นที่สาม ด้าน การเมือง ผมเคยเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทบุรีเมื่อปี ห้าหนึ่งถึงห้าห้า ครับ เคยเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเมื่อปี ห้าห้า ถึงปี หกสาม ครับ ด้านศักยภาพของทีม ผม มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะรวบรวมทีมงาน คนรุ่นใหม่ และมีประสบการณ์เข้ามาผสมผสานกันได้อย่างลงตัว โดยมีจุดมุ่งหมาย เรื่องของการพัฒนาเทศบาลเมืองจันทบุรี ผมมีทีมงานที่มีความสามารถ มีประธานอสม มีประธานชุมชนหลายๆชุมชน มีอดีตสทหลายๆคน มีคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจเหมือนๆกัน ที่จะมารับใช้เทศบาลเมืองจันทบุรี โดยการลงพื้นที่อย่างหนักตลอดตลอดสองปีกว่าๆที่ผ่านมา โดยผมนำลงพื้นที่เองทุกวัน ทำให้เราได้เห็น ถึงความพร้อมของทีมเราที่จะมาพัฒนาเมืองจันทบุรีอย่างมีศักยภาพสูงสุดครับ
ค่ะดิฉันนางสุการดาสุทธิพัฒนกุลค่ะ ผู้สมัครหมายเลขสี่ทีมรักเมืองจันทร์นะคะ การศึกษาดิฉันก็ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีคณะวิทยาการจัดการนะคะเอก บริหารทรัพยากรมนุษย์ ปริญญาโทก็มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยบูรพานะคะรัฐประศาสนศาสตร์รุ่นสิบ การบริหารงานทั่วไป การเมืองที่ ในวันนี้นะคะดิฉันคิดว่าทีมเรามีความพร้อม พร้อมในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็น บุคลากรผู้บริหารสมาชิกสภานะคะเราได้รวมคน หลายรุ่นเข้ามาด้วยกันจะมีสามรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นกลางและรุ่นใหม่นะคะดิฉันคิดว่าทีมเรามีความพร้อมในศักยภาพของทีม มีกำลัง สติปัญญามีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์และที่สำคัญคือมีเวลานะคะที่จะมาทำการบริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีของเรา โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ตอนนี้มีความสนใจในเรื่องการการเมืองเป็นอย่างยิ่งนะคะ เราก็เลยได้รวบรวมพวกเขาเข้ามา เรียนรู้ในการที่จะทำงานการเมืองต่อไปในอนาคต ให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ทีมรักเมืองจันทร์ ถามว่าทำไมต้องเป็นทีมรักเมืองจันทร์ศักยภาพของเราอย่างที่บอกเรารวบรวมทุก องค์กร บุคลากรของเราจะมีผู้มีประสบการณ์ทุกองค์กรนะคะเพราะนั้นดิฉันคิดว่าทีมเรามีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งค่ะ
คำถามแรกนะครับทำให้เรารู้แล้วครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างรวมถึงศักยภาพของแต่ละทีมเป็นยังไงคำถามต่อไปครับถ้าใครอยากจะรู้ว่า อะไรที่เป็นเหตุผลให้ทั้งสี่คนอยากจะเข้ามารับใช้คนจันทร์ติดตามชมนะครับ